สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกๆท่านครับผม ครับวันนี้ มากับแม่ควานครับผมมาปลูกหญ้าครับ มาปลูกหญ้าที่สวน ควานรถครับผมวันนี้ ครับผมนี่ <laughs> ปลูกผสมผสานครับผมก็ไม่รู้ว่า ไถยกล่องแล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงอะไรครับ ก็เพราะว่าพันธุ์หญ้าก็ไม่ค่อยมีครับ ก็เลยลง มันเทศ ลงมันเทศด้วย <laughs> ครับปลูกหญ้าก็ปลูกไปเรื่อยๆครับผม ปลูกไปเรื่อยๆควานก็ไม่ค่อยมีต้นพันธุ์เนาะ ครับนี่ครับนี่ที่ปลูกไว้แล้วกำลังเกิดครับกำลังสวยเลยครับ กำลังเกิดครับผม ควานก็ใช้เสียบเอาครับ ปลูกเสียบเอาครับผม ปลูกไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เป็น <laughs> มันสำปะหลังครับ มันสำปะหลังควานรถลองทำดูครับผมทำดูเผื่อได้ มี ได้ถอนได้อะไรเป็นค่าน้ำค่าไฟบ้างครับ นิดนึงครับผมปลูกไว้นิดนึงลองดูครับ เพราะว่ามีต้นพันธุ์อยู่นิดนึงก็เลยลองดูครับ กำลังได้ น่าจะประมาณเดือนครับผมน่าจะประมาณเดือนครับ นี่ครับ มันเทศ มีต้นที่บ้านครับผมดินก็แตกระแหงแล้วครับ แต่แห้งแล้งมากเลยครับผมแห้งแล้ง ควานและแม่ควานก็ วันนี้ เสร็จสิ้นจากภารกิจหลายๆอย่างครับผม จากการรับจ้างแล้วก็หลายๆอย่างวันนี้ว่างก็ มาดูสวนครับผมมาดูสวน มาเอาหญ้าแล้วมาฉีด บำรุงครับผมบำรุงมัน <laughs> ฉีดบำรุงต้นมันครับนี่ครับแม่ควานกำลังปลูกอยู่ครับผม ปลูกหญ้าไว้ให้น้องช้างครับผมตรงนี้ก็เป็นพื้นที่6ไร่ครับ เป็นพื้นที่6ไร่ก็ ประมาณ เดือนนี้ครับปลายเดือนนี้ก็น่าจะหมดสัญญาครับผม น่าจะหมดสัญญา แต่ก็ไม่รู้ยังไงครับผม เพราะว่าได้ยิน ควานจอยบอกว่าจะไถทิ้งครับ ไถทิ้งเราก็ ครับไม่รู้ว่าจะถ้าไถทิ้งแล้วเราจะหาต้นพันธุ์ที่ไหนมาปลูกครับ ยังไม่ทราบเลยครับผม เพราะว่าวันนั้นได้พูดถาม ควานจอยว่าหมดสัญญาวันไหนครับเขาก็บอกว่าเดือนนี้ครับ เดือนนี้ครับผม แต่ก็ ที่เหลืออยู่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม เป็นต่อสาวแล้ว จะไถทิ้งครับผมเพราะว่าหมดสัญญาเขาก็จะไถทิ้ง ควานก็เลยต้องเตรียมตัวครับ รับมือกับ <laughs> กลัวไม่มีหญ้าให้น้องช้างครับผมควานก็ปลูกไปเรื่อยๆครับยกล่องปลูกไปเรื่อยๆครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้ใกล้จะเต็มแล้วครับ <laughs> ไม่มีพันหญ้าครับ วันนี้ไปตัดมาให้น้องช้างที่กาบเชิงครับผมก็เลย ทุบมาก็เลยอาศัยเอาต้นไว้ปลูกครับ เอาต้นไว้ปลูก ส่วนกลางๆก็ให้น้องช้างครับผม ก็ปลูกไปด้วย <laughs> ปลูกไปด้วยให้น้องช้างไปด้วยครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเพียงพอครับ ก็ บางวันก็มีไลฟ์สดบ้างครับผม เพื่อ หาทุนซื้อต้นสับปะรดครับตอนนี้ก็สั่งแล้วครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมาวันไหนครับ เขายังไม่ให้คำตอบครับผม เราก็ได้สั่งไปแล้ว ก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆท่านครับผมที่เมตตา ช่วยอุดหนุนเรื่องอาหารครับผมช่วยอุดหนุนเรื่องอาหาร ให้น้องช้างครับผม ให้น้องช้างที่ตกงานครับบ้านน้องสมโชคครับ ครับผมถ้าไม่มีคุณแม่ FC ใจดีก็ ช่วงนี้พวกเราเป็น คือช่วงตกงานครับผมช่วงที่ลำบากก็มีคุณแม่ FC ให้กำลังใจครับ มีคุณแม่ FC ให้กำลังใจครับ แม่ควานสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ FC ครับผม <laughs> ทำงานครับผม ก็มาตั้งแต่ตี 5แล้วครับผม ต้องตื่นแต่เช้าๆครับผมทำช่วงเช้าๆอากาศจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ มาปลูกมาฉีดครับมาฉีดมันสำปะหลังด้วยครับ <laughs> ก็ ฝนก็ไม่มาครับผมมาปลูกแบบแรงๆครับผมมีต้นเราตัดไว้แล้ว ถ้าไม่ มาปลูกก็เดี๋ยวก็จะตายทิ้งครับ เดี๋ยวก็จะตายทิ้งปลูกผสมผสานไปครับปลูกอ้อยได้ร่องหนึ่งปลวกกินหมดครับผม ปลวกกินอ้อยหมดเลยครับไม่ เกิดครับผม ก็ตรงนี้ก็น่าจะ ขาดแคลนเรื่องน้ำครับผม ขาดแคลนเรื่องน้ำ ก็ทำให้หญ้าครับ ข้างๆคัน รอบสวนนั่นก็ปลูกต้นกล้วยครับผม ปลูกต้นกล้วย ครับปลูกต้นกล้วย ครับ ปลูกต้นกล้วย ข้างๆครับผม ที่เคยถ่ายลงให้คุณแม่ FC ได้ดูครับ ก็ตรงนี้ก็ว่าจะ ไว้ให้น้องช้างครับผม ครับจะหาพันหญ้าถ้า เพจคุณจันทร์เขาไถทิ้งจริง ๆ ก็เราก็ต้องทยอยหาพันธุ์หญ้ามาปลูกเองครับผม ก็ต้องทยอยหาพันธุ์หญ้าครับ หาพันธุ์หญ้ามาปลูกไว้ให้เต็มครับผม ก็เพื่อให้น้องช้างได้กินอย่างพอเพียงครับผม ที่ผ่านมาก็ แรก ๆ ที่เรามาก็ไม่มีทุนที่จะลงพันธุ์หญ้าครับผม เพราะว่าด้วยความลำบากช่วงตกงานก็ไม่มีทุนครับผม ไม่มีทุนก็เลยเสียสละให้ทีมงานคุณจันทร์ครับผม เพจคุณจันทร์ครับ ได้เช่าปลูกหญ้าให้ช้างที่ตกงานครับผม ตอนนี้พอหมดสัญญาแล้ว เพราะว่าพวกเราก็เรื่องอาหารของเราก็ไม่ค่อยเพียงพอครับผม ไม่ค่อยเพียงพอก็ไม่ได้ให้เช่าต่อครับ เพราะเราจะปลูกเอง จะปลูกเองครับผม เพราะว่าช้างของเราที่มีอยู่ก็สามเชือกครับผม อาหารไม่เพียงพอครับ อาหารไม่เพียงพอครับ ก็เลยว่าจะปลูกเองครับผม แต่ก็ไม่รู้ยังไงครับ ถ้าเขาไถทิ้งเราก็ต้องหาพันธุ์หญ้าปลูกใหม่ครับ แต่ถ้าไม่ไถเราก็จะหาปุ๋ยหาอะไรมาใส่เอาครับผม มาใส่พอได้ประคองครับผม แล้วก็จะค่อยทยอยปลูกใหม่เรื่อยๆ เพราะว่าเป็นตอที่ 3 แล้วครับ เป็นตอที่ 3 แล้ว สภาพของต้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ครับ ควาญพาไปดูสภาพของต้นครับ นี่ควาญมา <laughs> ครับ มาแต่ดึกแล้วครับ มาฉีดยาบำรุงด้วยครับผม บำรุงให้มันสำปะหลังด้วย แล้วก็มันเทศครับ นี่ครับ มันเทศ นี่ครับ สภาพต้นเป็นตอที่ 3 แล้วก็ไม่ค่อยสวยครับผม ห่างๆ แล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งด้วยครับผม หน้าแล้ง นี่ครับ ครับผม ก็เป็นหน้าฝนครับผม แต่แล้งมาก <laughs> เป็นหน้าฝนแต่แล้งมากครับ สภาพต้นก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ไม่ค่อยสวยแล้ว ห่างแล้วก็ ถ้าได้ปลูกใหม่ก็คงจะดีครับ ก็วันนี้ก็เหลืออีกหลายร่องครับผม ยังไม่เสร็จ เหลืออีกประมาณ 2-3 ถุงปุ๋ยครับ ที่พันหญ้าที่ตัดไว้ครับ ควาญก็จะรีบเร่งครับผม เพราะว่ายิ่งสายกว่านี้ก็อากาศจะร้อนครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรลงครับผม ก็เลยมาถ่าย เพราะว่ามาถ่าย <laughs> ปลูกหญ้าครับ แปลงหญ้าที่ควาญกำลังจะปลูกเพิ่มเรื่อยๆ ครับผม <laughs> ปลูกเพิ่มเรื่อยๆ เพื่อให้น้องช้างได้กินอย่างเพียงพอครับผม ลดภาระการรบกวนคุณแม่ FC ครับ ก็ฝากคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านครับผม ดูแลสุขภาพด้วยครับผม ฝากคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านดูแลสุขภาพครับ ครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องพลายสมโชคครับผม <laughs> เป็นกำลังใจให้ช่องพลายสมโชคครับผม ก็รักษาสุขภาพกันทุกๆ ท่านด้วยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม สวัสดีครับ